มีควายตัวหนึ่งลงมาจากภูเขาใหญ่
ปรบมือด้วยก็ได้ปรบมือด้วยก็ได้
เป็นเวลานานเป็นเวลานาน
เริ่ม
มีควายตัวหนึ่งลงมาจากภูเขาใหญ่ เป็นเวลานาน
อ่ะหยุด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  แสดงว่าสมองพวกเธอนี่นี่นี่รวนละรวนละนะฮะขอให้หนึ่งรอบนะฮะพอโว้โว้โว้เธอต้องยกมือขึ้นด้วย เพื่อเราจะได้ดูจับผิดด้วยว่าไอ้แถวไหนมันจะโว้โว้กับกับเธอด้วยนะเออโว้โว้เนี่ยขึ้นด้วยขึ้นด้วยนะ ขอหนึ่งรอบนะฮะเอาเริ่มที่แถวนี้เลยหนึ่งสองสาม
มีควายตัวหนึ่งลงมาจากภูเขาใหญ่
เริ่ม
มีควายตัวหนึ่งลงมาจากภูเขาใหญ่
เริ่ม พอครับ พอเถอะครับ เป็นไงครับ ข้างหลัง ข้างหลังอาจจะไม่ได้ร้องช่วยนะครับแต่ว่า เพ่งข้างหน้าไว้มึงโวกูโวตาม ตาม แถวเธอ ฟังรู้เรื่องไหมรู้เรื่องไหม ข้างหลัง ไม่ต้องมองเองกันเนี่ย รู้เรื่องปะฟังฟัง อ่าฟังรู้เรื่องรู้เรื่องนะอ่ารู้เรื่องนะเออมาหาไปหาใคร แถวนี้แถวนี้เป็นไง พร้อมเพรียงกันดีไหม ฮะ ดีเนาะโอ้ หน้าด้านเนาะ อ่า มัน เราจำเป็นที่ต้อง บางทีบางครั้งนะฮะ เอ่อผู้นำเนี่ยมัน มีบางเหตุการณ์ที่มีหลายๆเรื่องเข้ามาพร้อมกันเลย มีคนเขาสอนไว้ว่าเวลามีเรื่องอะไรเข้ามาเนี่ยฮะเราต้องทำไงครับจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังถูกไหมครับ แต่ ถ้า ถ้าถ้าเมื่อใดก็ตามที่เธอได้มีโอกาสมาอยู่แวดวงราชการนะ สี่ห้าเรื่องที่เข้ามาอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเท่าๆกันนะนี้เราจะทำยังไงอ่ะเราทำไง เราก็จำเป็นที่จะต้อง ต้องแบ่งประสาทเราแล้วแหละในการที่จะทำ แต่เธอเชื่อเถอะนะเธอเชื่อเถอะว่า อะไรก็ตามที่เราทำในคราวเดียวกันฮะมันจะไม่เรียบร้อย perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ต้องทำการจัดระบบให้เป็นนะครับจัด ผมเลยแยกแยะประสาทบางทีบางครั้ง เวลาเธอบอกว่าเธออ่านหนังสือนะอ่านหนังสือแต่เธอฟังเพลงไปด้วยบอกว่าอุ้ยผมแยกประสาทได้อีกแล้วเธอคิดว่าจริงไหม สรุปแล้วเธอไปจดจ่อที่อะไรมากกว่า ตาอาจจะมองหนังสือแต่หูฟังเพลงถูกไหมครับแต่ในใจแล้วก็ปาก ตัวหนังสือก็อ่านไปไม่ได้เข้าหัวฮะแล้วเธอก็บอกว่าโอ้ตอนสอบ ทำไมสอบไม่ได้เลยนะฮะก็ก็ก็มันมีคำตอบอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้น การแยกประสาทสัมผัสนะฮะจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆ มีมีมีบทวิจัยบทหนึ่งเขา